บวชทำไม ตอนที่สาม แสงแรก ท่านข้ามน้ำ ข้ามทะเล มาเอานิพพานแค่นี้เองหรือ แสงแรกสว่างขึ้นเหนือป่าโกงกาง หลายคนบอกว่านอนไม่ค่อยหลับเพราะแปลกที่ แต่บางคนก็นอนหลับไม่รู้เรื่อง ตื่นขึ้นมาหัวไปทาง ขาไปทาง ผ้าห่มพันกันไปหมด เราเก็บที่นอนแล้วอาบน้ำล้างหน้า เปลี่ยนชุด จัดระเบียบตัวเองให้เข้าที่เรียบร้อย นั่งมองดูรูปครูบาอาจารย์ ถามตัวเองในใจว่า เฮ้ย แกมาทำอะไรที่นี่วะ มาบวชนะสิ เสียงจากภายในดังสวนขึ้นมา เมื่อคืนนี้ ลานที่ผมเล่นดนตรี อาจมีใครสงสัยว่าผมหายไป หรือบางทีเขาอาจไม่สงสัยอะไร แต่มันจะสำคัญอะไร ก็เพราะผมกำลังบวชนี่ ทำไมหนอ นาค อย่าลืมช้อนนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่าง คือช้อน เขาว่ามันต้องติดตัวเรา ห้ามลืมเลย ห้ามลืมเด็ดขาด พวกเราเดินกันมาถึงที่หอฉัน หยุดยืนนิ่งๆ ทำอะไรไม่ค่อยจะถูก คนมีไม่มากนัก แต่ทุกคนดูเหมือนว่าจะมีหน้าที่ของตัวเองไปเสียซะทุกคน เสียงใครบางคนสั่งให้เราไปปูเสื่อชิดแนวกำแพง นาค นาคมานั่งตรงนี้ครับ ไปเอากะละมังมา พวกเราสงสัยมากๆ เอามาทำอะไรกันกะละมัง แต่ก็ทำตามที่เขาบอก เดินเรียงแถวกันเหมือนเด็ก เอ้า อันนี้ของคุณครับ ชายหนุ่มคนหนึ่ง ผิวขาว ร่างเล็กๆ ที่นอนติดกับผมเมื่อคืน ส่งกะละมังให้ผม ใบมันไม่ใหญ่มาก แต่ก็ใหญ่กว่าจาน บานกว่าชาม ขอโทษนะครับ กะละมังนี่เขาเอาไว้ทำอะไรกันครับ อ๋อ เขาเอาไว้ใส่ข้าวครับ ใหญ่มากๆ เกิดมาไม่เคยกินข้าวด้วยจานขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน นาคครับ นาคต้องไปกับพระครับ ไปไหนครับพี่ ไปบิณฑบาตครับ ฮะ นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราจะได้เป็นเด็กวัดหรือ ได้เดินตามหลังพระจริงๆหรือ นาคไปกับพระฝรั่งนะครับ แล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหม เราก็พูดภาษาอังกฤษเก่งกับเขาเสียด้วย สอบตกตลอด พระฝรั่งท่านส่งย่ามให้ ถอดรองเท้าด้วยครับนาค บิณฑบาตเดินเท้าเปล่าครับ หลวงพี่ฝรั่งเดินเร็วมาก ผมมารู้ภายหลังว่าพระป่าท่านเดินกันเร็วเป็นปกติ โยม โยม สำเนียงแปลงๆแบบฝรั่งพูดไทย ครับผมหลวงพี่ บวชกันวันไหน ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แต่พอจับใจความได้ว่า อ๋อครับ บวชวันที่ห้าธันวาครับ บวชนานไหม ก็คงสักพักครับ บวชดีมาก เราบินมาบวช ชอบธรรมะ หลุดพ้น และหลวงพี่จะบวชนานไหมครับ เราบวชตลอดชีวิต เราจะเอานิพพาน นิมนต์เจ้าค่ะ หลวงพี่หยุดรับบาตร เราได้แต่ยืนจ้องมองท่าน บวชตลอดชีวิต เราจะเอานิพพาน ท่านข้ามน้ำข้ามทะเลมาเอานิพพานแค่นี้เองหรือ เราเองเป็นคนพุทธ แต่กลับไม่เคยสนใจ หรือคิดถึงในเรื่องนี้เลย นิพพาน ทำไมช่างห่างไกลความรู้สึกนึกคิดของเราเสียจริง